โรงเรียนวัดพระปสมเจดีเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษา2566ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณสมบัติผู้สมัคร เกิดระหว่างวันที่17พฤษภาคม2562ถึงวันที่16พฤษภาคม2564ระดับชั้นอนุบาล2เปิดรับสมัครวันที่12กุมภาพันธ์2566ถึงวันที่16กุมภาพันธ์2566คุณสมบัติผู้สมัครเกิดระหว่างวันที่ 17พฤษภาคม2561ถึงวันที่16พฤษภาคม2562ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1เปิดรับสมัครวันที่21กุมภาพันธ์2566ถึงวันที่25กุมภาพันธ์2566คุณสมบัติผู้สมัคร เกิดพศ2559ถึงวันที่16พฤษภาคม2560โรงเรียนดีวิถีพุทธต้องโรงเรียนวัดพระประถมเจดีพระเดชพระคุณพระพรมเวทีเจ้าอาวาสวัดพระปถมเจดีอุป,ปถัมภ์